สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีกิจกรรม Ragnarok สัปดาห์สุดท้ายนะครับ เข้ามาจนได้ครับผม จะมีใครที่น่าสนใจและเราจะไปแลกใครครับ กับงบประมาณอยู่ที่ พันห้าร้อย แต้มครับ ว่าไปแล้ว ไปชมกันเลยดีกว่า ไปเสริมทีมกันเลยไป
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับ มาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับ ในเกม หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับ รับไปเลยครับ สอง คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
ในส่วนของ Ragnarok After Daybreak นะครับ เหลือเวลาอยู่ที่ เจ็ด วันเท่านั้นเองครับ ใครที่ยังไม่แลกก็ต้องวางแผนแล้วนะ ว่าจะแลกใครนั่นเองครับ ตอนนี้เรามีอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ฮะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ อืม มันก็ยังไม่พอนะ อ่า สิ่งที่คิดไว้นะครับ น่าจะแลกซีดานนะครับ ข้อดีของซีดานเนี่ยก็คือสามารถเล่นตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม ได้นะครับ อ่า ตรงนี้ มีความน่าใช้ก็คือจะในโหมด Head to Head เนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น สี่สองสองสอง ก็คือใช้ตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม โดยปกติเราจะใช้ สี่สี่สอง Holding ซึ่งมันเป็น L แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม นะครับ ข้อดีของ แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม ก็คือ อ่ามันมี speed ที่กระชากบอลได้ดีนะ แต่ว่าเดี๋ยวไม่เป็นไร ซี เอ็ม ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ อ่าเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะครับ หวังว่ามันคงจะออกมาดีนะครับ โดยอ่าถ้าเป็น manager เนี่ยเราจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งจะเอาซีดานมาทดแทนเควินเดอบรอยน์ตรงนี้แหละนะครับ ในส่วนของถ้าเป็น head to head ก็จะเป็นเป็นแผนนี้ฮะ เนี่ยตัวเนี้ยก็จะเป็น สี่สี่สอง holding นะ แต่ว่าถ้าเอาซีดานมาเนี่ยก็จะปรับเป็น สี่สองสองสอง ให้นะครับเดี๋ยวปรับเลยแล้วกัน มันจะได้ดูว่าไม่งงนะฮะ อ่ะ สี่สองสองสอง นี่ตรงนี้นะครับผม คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกับ สี่สี่สอง holding แหละ แต่แค่ แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม คือโดยปกติชอบเล่นปีกนะครับ แต่รอบนี้เดี๋ยวเอา ซี เอ เอ็ม มาเล่นออกข้างออกริมเส้นหน่อยนะครับ ลองดู มันก็ไม่ได้ออกริมเส้นมากมายหรอกนะครับ แต่ว่าก็พอได้อยู่นะครับ อ่ะว่าแล้วเดี๋ยวเราไปแลกซีดานกันหน่อยดีกว่านะครับ ตอนนี้มี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ ซึ่งเราก็เตรียมอะไรมาแล้วล่ะนะครับ นี่สองสาม หนึ่งสองสาม สี่นะครับ แล้วก็บาโคล่าครับผม บาโคล่าล่างนี้ สองร้อยยี่สิบ อ่ารวมกันก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มพอดีนะครับ เสียดายเหมือนกันนะครับ บาโคล่า เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ แต่เพื่ออนาคตนะครับผม เขาเรียกว่ามันต้องไปต่อนะครับ ร้อยสิบ ยังไม่ใช่ตัวท็อป มันต้อง ร้อยสิบเอ็ด แบบ Zinedine Zidane แบบนี้เลยนะครับผม มาหน่อย ชืบมาแล้วซีดาน โอ้ ตูม บูมบูมบูม โอ้ไม่ได้ ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ซีดานนานมากๆเลยนะฮะ คือไม่ได้ใช้ซีดานนานมากๆเลย จำแทบไม่ได้แล้วว่าซีดานร่างที่เราใช้ล่าสุดเป็นใคร อาจจะเป็นร่าง เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด หรือร่างร้อยก็ได้นะครับ เพราะว่าซีดานร้อยเจ็ดนี่ไม่ได้ไม่ได้จับเลยนะครับ ร้อยเจ็ดไม่ได้จับ น่าจะประมาณเก้าสิบกว่าๆนี่แหละ ที่ใช้ล่าสุดนะ อ่า เดี๋ยวเราไปตีบวกกันหน่อยครับ อ่ะ ในส่วนของซีดาน เอ่อ อยู่ไหนเอ่ย ซีดาน ร้อยสิบเอ็ด นี่คนนี้ อ่ะ ข้อดีของ นักเตะแร็กนาร็อก อ่า After Daybreak นะครับ ก็คือจะเป็นนักเตะ อ่า skill สีลุง สายลุงนะครับ ก็จะบวกเพิ่ม กว่านักเตะ ธรรมดา จาก ห้า เป็น เจ็ด อะไรเงี้ย ต่อ skill หนึ่งนะครับ แล้วก็จาก สิบ เป็น สิบห้า ใน skill ที่ สี่ ห้า หก นั่นเองครับ มาเดี๋ยวเราจะมา เส้นทางลูกผู้ชายกันสักเล็กน้อยนะครับผม สักสองที ถ้าไม่ได้ก็ <laughs> เอาเป็น เดี๋ยวนะ ขอดูนิดนึงนะ พอป่ะเนี่ย พออยู่ อ่าสักสองทีแล้วกันนะครับผม เพราะว่า เอาไว้ตีนักเตะคนอื่นที่จะเข้ามาอีกรอบหนึ่ง ขึ้นเถอะ ไม่ขึ้นครับผม โอ้ ไม่ขึ้นละ แย่ละ พี่น้องเอ๋ย เอาละ รอบนี้ต้องมาแล้วล่ะ มานะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มานะ ซีดาน ขอเถอะ ขอเถอะ ไม่มา <laughs> โอ้ย โอ้ย ปวดหัวเลย เอาละ ต้องยอมแล้วล่ะครับทุกคน เดี๋ยวมันไม่พอ เดี๋ยวมันไม่พอนะครับ แม่เสียไปสี่ อ่า ต้องยอมนะ ต้องยอมนะ คือ มันต้อง เขาเรียกว่าต้องมีวินัยในตัวเองนะครับผม คือถ้าไม่ได้ก็ต้องยอมแพ้แหละครับผม รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่อีกทีไหม สอง สี่ หก แปด จากเมื่อกี้ สิบสอง นะครับ เหลือ แปด เอง ชูวับ อ่ะ ส่วนซีดานนะครับ มองว่า อืม ปวงปลด อันนี้คืออะไรวะ อ่า เพิ่ม อ่า เดี๋ยวเราจะมาอัพเป็นแนวโรมมิ่งหน่อยนะ อัพไปทางโรมมิ่งนิดนึง แล้วก็ร่างกายนิดหน่อยนะครับ จริงๆ การส่งบอลก็ได้ หรือว่าการรับรู้ก็ดีหมดครับผม ดีหมดเลยนะครับ หรือแม้กระทั่ง อ่า เป็น box to box ก็ยังได้เลยครับซีดาน แต่ว่าส่วนตัวก็มองว่ามันมี ซี ดี เอ็ม สองตัวเล่นเกมรับอยู่แล้ว ดังนั้น ก็เอาไว้ให้เป็น เกมให้เป็นเกมรุกแหละนะครับ เดี๋ยวนะ ซีดานไม้อยู่เพราะว่ามันไม่ใช่ ซี เอ เอ็ม เราก็หา ซี เอ็ม มา นี่เลย ไป อ่ะ น่าจะประมาณนี้นะครับผม ทีนี้จะเอาใครที่ เอาเป็น ของของตัวเอาวาวิชาตันไว้ฝั่งนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของการเพิ่มแรงเนี่ย เราจะเอาใคร ที่ไม่ใช้แล้ว เราจะเอาใครไป โอนย้ายให้ นะ มีใครที่ว่างๆบ้างไหม เอ็มบัปเป้ ยามาล ฟิโก้ เน็ตเวท เน็ตเวทจริงๆก็ยังดีอยู่นะ แต่ว่า โอ พี อาร์ มันน้อยไปหน่อยนะครับ อ่ะไม่เป็นไร เอาเน็ตเวทก็ได้นะครับ หรือเปล่า ยามาล ร้อยเก้า เน็ตเวท เน็ตเวทก็ยังดีอยู่นะ เอาเป็นยามาลแล้วกัน รอบนี้ ถ่ายทอดการฝึกฝนไปที่ ซีดานนะครับ พันหก ไป ซื้อ แล้วก็ ฝึกหน่อย โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเล่น Manager สองเกมนะฮะ อันนี้คือ Head to Head ก็จะใช้แผนนี้นะครับผม ซึ่งก็จะ อ่า ใน Head to Head เนี่ย เราจะเล่นในทาง stream นะครับ ทาง live stream อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของการอัดคลิปเนี่ย ก็จะเป็น อ่า โหมด Manager เป็นหลักนะครับ ก็เป็นซีดาน อ่ะ วันนี้เดี๋ยวจะลองสองแผนเลยแล้วกันนะครับ เป็นแผน สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง Narrow ใน อ่า เกมแรกนะครับ แล้วก็จะเป็นแผน อ่า สี่สองสองสอง ในเกมที่สองฮะ ว่าไปแล้วเดี๋ยวเอาซีดานมาก่อน อ่ะ สี่สองสองสอง อันนี้จะเป็นแผนที่สองนะฮะ ดูซิว่าจะไหวไหมนะครับ อ่า ซีดาน ก็ลดลงนิดนึงนะ อ่า ลดลงนิดนึง ก็เหลือร้อยเก้านะครับผม อ่ะ แต่ไปแผน แผนแรกก่อนนะครับ เมเจอร์เป็น สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง แนโร่ก่อนนะครับ ก็เข้าคู่กันกับอ่า อันนี้อยู่ที่เจ็ดสิบดาวนะครับ ไปที่ นี่นะซีดานอยู่ฝั่งนี้นะกุลิตนะครับ มานี้เออเดี๋ยวนะเอาเควินเดอะบอยเข้ามาอีกนิดนึงก่อน นะฮะโอเค แล้วก็ ในเกมที่สองเดี๋ยวเราจะเป็นสี่ สี่ สอง สอง สองอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าไปแล้วไปกันเลยเกมแรกครับมา เจอใครเอ่ย สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สองเนโร่ ถือว่าการจับคู่จะนานนะ รอบนี้ นานเลย อย่าบอกว่าหลุด นานเกินไปแล้ว อ่าได้แล้วได้แล้ว ทำไมดูมันค้างๆคาๆ สิบห้า สิบห้า สิบสี่ สิบหก สิบห้า สิบห้านะครับ
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
ส่วนของ เรา
I'm your match commentator, Derek Ray, and my partner ready to bring you all the analysis and technical talk
อ่าในส่วนของเฟนเดอ ร์จาคัวครับ ก็มาด้วย สี่ หนึ่ง สองหนึ่งสอง ในโร่ครับ ก็เล่นในบ้านนะครับผม อ่าอีกฝั่งนี้ก็คล้ายๆกันนะ
is Stuart Robson.
ครับ เป็นโอเว่นกับ
And we're fully convinced this game will live up to its billing.
ชิโนล่านะ ของหน้าเขา
It is Liverpool facing Real Madrid.
มาครับ
Well, this should be interesting today.
ในส่วนของเฟนเดอร์จาคัวมาด้วยเสื้อสีชมพ
I like the really do have a good balance of attacking and defensive qualities, but the team that has the greater desire will
ู อ่อนนะครับ ไปครับ มาครับจังหวะนี้ยายาตัวเล่มาที่ซีดานะครับลูกลูกนี้สะ โอ้โห ตบมือเลยนะครับผม ลูกนี้ assist จาก Zinedine Zidane เลยนะครับ แม่ลงมาเกมแรกก็ assist ไปแล้วหนึ่งนะครับนี่จะ
Defender.
ซีดานลูกนี้ครับ
Good balance, and
จ่ายสวยมากเลยนะ
the target. What a good goal.
นี่คือการอัพโรมมิ่งครับผมกองกลางตัวโรมมิ่งนะครับหรือว่า กองกลางตัวที่เคลื่อนไหวรอบสนามนะครับ roam
Players, maybe. Can they find a response now?
ไปฮะ แต่ยังเท่านั้นยังไม่พอนะเดี๋ยวเราจะเสริมกองหลังอีกทีหนึ่งนะผม ถ้าไม่เสริมกองหลังก็กองหน้าอย่างตอเลสอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง
Excellent defending.
ไปฮะลูกนี้ได้อยู่
Ginola.
ชิโนล่า ชิโนล่ากระชากมาครับ ไปไม่ได้ก็ต้องส่งคืนคาร์ลเบโต้ครับแม่ลูกนี้โอ้โห มันยังไงกันนะทุกคน อยู่ๆก็แบบชนกันเฉยเลยเอาละตัดบอลได้เวอร์จิลฟานได้อ้าวสวยแล้ว เบียดได้เบียดไม่สู้เขาอีกโอ้โหตายแล้ว
Real do from this position?
ฟานได้ฉัน เบียด เบียดบอลไม่สู้เขา เฮ้ย และลูกนี้ยังไงฮะลูกนี้ ลูกนี้ยังไงฮะ จะโดนไหมฮะจะเหมือนจะโดนแล้วโดนไหมไม่โดนโดนไหมไม่โดนโอ้โห ระบบคอมกำลังประมวลผลอยู่จะให้โดนดีหรือเปล่านะครับไม่ยังไม่โดนฮะ จังหวะนี้เคลียร์ไปได้ก่อน
David Ginola.
ไปครับวีเอล่า
Bobby Charlton.
มาที่ชาลตันต้องระวังการยิงของบ๊อบบี้ชาลตัน ดีๆครับยิงไกลแรง
Hernandez. And support available.
โอ้ลูกนี้ลูกนี้ฟ้าไหมไม่ฟ้า บอลยังเข้าทางฮะโอ้ลูกนี้โอ้เคลียร์ไปได้ก่อนครับ
Roberto lets them play the game.
วิ่งเอา วิ่งจำเอาเอาไม่ได้เลยสักคน โอ้สาเดี๋ยวของหน้าไว้สองคนไม่ได้สักคน เอาละเอาละเอาหน่อยไหม
Just as well from the defensive point of view that he was able to make that interception.
เอาละได้บอลครับจังหวะนี้ โอ้การครองบอลของเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะนี่เฮ้ย
He's in there to take it away.
เฮ้ย
Beyond the goalkeeper.
อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ โอ
Goal for Real Madrid, number eight.
้ ยูทูบไปให้เขา ว่าแล้ว มันดูแปลกๆตั้งแต่แรกแล้ว มันดูแปลกๆแล้วนะครับ
So back underway. One goal apiece here.
มันดูแปลกๆตั้งแต่กูลิตกับใครสักคนกับชิโนล่ากระโดด กระโดดข้ามบอลแบบพร้อมกันแล้วอ่ะ เกมนี้โดนแล้ว แน่แล้วมาแบบจังหวะสองงี้รู้เลยนะครับล็อกขนชัวร์
Reflect on a first half in which they were so
โอ้
evenly matched.
เขาเรียกว่าบัตรซบจริงๆเลย
Gullit. Ginola.
เอาหน่อยเอาหน่อยชิโนล่าเอาหน่อยโอเคเยี่ยม
Liverpool.
เอาหน่อยโอเคครับผมมันต้องอย่างนี้ครับ การต่อบอลที่จริงใจอ่ะมันควรจะเป็นอย่างนี้มันไม่ควรจะมีลูกส้มหล่นอะไรอย่างนั้น
Well, here it is.
ปัชโชเนี่ยต้องจ่ายบอลแบบนี้เออ
Really in doubt.
ไม่ใช่ว่าอะไรก็ไม่รู้เราโดนระบบเล่นอ่ะเมื่อกี้เนี่ย เออ อ่ามาสองหนึ่งสองหนึ่ง
So back underway at two one.
เออ
Tight contest here.
แม่
Zinedine Zidane.
เอ้าเฮ้ยฝั่งนั้นก็มีซีดานว่ะ
Theo Hernandez now.
เอาละครับลูกนี้เปิดมาครับคอสมา
And a simple clearance, a good one.
ลูกนี้เคลียร์ ไว้ได้ครับบ๊อบบี้ชาลตันพลิกบอลมาดีครับให้ที่ซีดาน ชิโนล่าออกบอลทางขวาทางซ้ายให้ที่กุลิตครับ ด็อกบาแทงมาลูกนี้แหมโดนตัดบอลไว้ได้ครับ
Sar.
จุดลูกมาตรงกลางและบอลเป็นของเฟนเดอร์จากคู่ครับผมโอเคเยี่ยมครับ สวยงาม
Gullit.
ผมไม่ต้องคุยเรื่องแท็กติกแล้วนะเราให้แท็กติกกันไปเรียบร้อยแล้วนะผมเป็นแท็กติกเดิมนะครับ อ่าเดี๋ยวพลิกสวยครับจังหวะนี้เปิดมาแล้วไม่มีคนหม่งฮะ เป็นบอลของยายาตูเล่ครับผมโอ้โหไม่ตรงกรอบ
Well, it's a fantastic
อ่าให้ดูเทคนิคครับเทคนิคเดิมเลยนะนี่ให้ดูเลยนะ
technique. He's unfortunate.
เกมรุกก็ประมาณนี้เลยครับผม เกมรับก็ประมาณนี้เลยฮะ
Yaya Toure.
ประมาณนี้เลย
Zinedine Zidane.
ไม่มีอะไรที่เราเปลี่ยนไปนะ โอ้ลูกนี้โดนตัดบอลไว้ได้ครับเอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้ชิโรล่า พลิกได้ไหม ฟานไดเอาฟานไดหลงอีกหลุดอีกฟานไดฉานโอ้โห โอ้ฟานไดอาจจะไม่ไหวแล้วล่ะ ดูแล้วนะ เนี่ยถึงอยากจะเปลี่ยนกองหลังครับทุกคน คือกองฟานไดมันเริ่มไม่ไหวแล้วล่ะนะครับ
Well, just look at this again.
มันสองจังหวะแล้วนะ
Good accuracy and enough
เมื่อกี้นี้เนี่ยฟานไดน่ะสองจังหวะเลย
keeper.
นะ
That's an excellent goal.
ชัดเจนนะครับทุกคนครับฟานไดนี่ไม่ไหวแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
For Real
เกมหน้า
And it's level
อี พี หน้า อี พี หน้า
Both
อ่าเดี๋ยวเรา
fans being put
ซื้อกองหลังคนใหม่ ดูซิว่าจะเอาคอมพานีหรือว่าโรลบองมาแทนนะครับผม มันยังเขาเรียกว่ามันจำเป็นจะต้องไปต่อนะ
Level it is.
และยิงเถอะพี่
Can Liverpool
โอ้ไม่ยิงสักทีเอาแล้ว และ
Flag goes up.
ลำหน้า
Needs to be more aware there.
ปัทโทนึกว่าจะได้ ฟาว
Work hard enough to stay on side.
โอ้โหนึกว่าจะได้ฟาวลำหน้าครับทุกคน เก้าสิบ อืมอ่ารู้เรื่องนะครับ เรากดไม่ให้ชนะเลย
From the Liverpool
เสียงจัดเลย
Yes, the disappointment is clear to see. Obviously, with ten minutes to go, they must have been
เนี่ยตอนจังหวะ ยิงก็ไม่ยิงนะเมื่อกี้นี้นะ
confident that they could see it out. But that's football, Derek. That's what we love about it.
อ่ะ ยิงสามเข้าสองนะ โอ้โห ความแม่นยำในการส่งบอล อ่ะไปดูซิ คนที่ได้ Man of the Match นะครับ แปดจุดหนึ่ง นี่คือบ๊อบบี้ชอร์ตันนะครับผม ในส่วนของซีดาน เจ็ดจุดหนึ่ง เท่านั้นเองนะครับ จ่ายห้านะครับ Success สี่นะครับ มีโอกาส assist หนึ่งนะครับผม อ่า อย่างน้อยก็ไม่แย่นะ ซีดานเกมแรก เดี๋ยวเราไปดูซีดานเกมที่สอง ในแผน สี่สองสองสอง กันหน่อยแล้วกันนั่นเองครับ โอเคครับ เดี๋ยวเกมที่สอง เดี๋ยวเราใช้เป็นแผน อ่า เป็น สี่สองสองสอง นะฮะ ที่ใช้เป็นซีดานนะครับ โอ วี อาร์ จะลดลดลง อ่า สอง นะครับ ในส่วนของซีดานนะครับ แต่เชื่อว่าน่าจะยัง น่าจะยังโอเคแหละนะครับ โอ้เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นี้เหมือนเห็นกองหน้า กองหน้าไม่ใช่ด็อกบาร์ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ปรับเป็น วี เอส เอ ครับผม อ่ะ โอเค ไป ไปครับ สี่สองสองสอง นะ อันนี้ อ่า แผนนี้ก็ได้รับความนิยมในท็อปร้อยบ้างอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง Narrow เนี่ย ดูจะได้รับความนิยมอันดับหนึ่งมากกว่านะครับ แต่ สี่สองสองสอง ก็ไม่แย่นะ เผื่อแบบว่าใครที่เล่น head to head แล้วไม่อยากจะปรับเป็น สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง อะไรเงี้ย ก็ลองดูครับ สี่สองสองสอง ก็ได้อยู่ นะครับ อ่ะ ก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าซีดานจะแผงฤทธิ์อย่างไรนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าจะ สิบหก สิบหก สิบห้า นะครับผม
Well, just the sort of weather the fans were hoping for this evening.
จะเต็มกว่า เรา
It's absolutely ideal.
อ่ะ วันนี้เล่นในบ้านอี กรอบหนึ่งครับ
I'm Derek Ray, ready here in commentary position, and alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfielder Stuart Robson.
มาด้วย สี่สองสองสอง นะ ครับเฟนเดอร์จากั วครับ ให้สังเกตที่ซีดานดีๆแล้วกันนะครับ
And if this game lives up to its billing, we're in for a riveting
อีกฝั่งหนึ่งมา สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง Narrow นะ ไปครับ เริ่มเกมครับ เฟนเดอร์จากัวเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนฮะ
Formation they're playing in,
บอบบี้ชาร์ตันครับ มาทางขวาให้ที่คาร์ลอสเบโต
both managers
บอลยังคงอยู่ครับ
to be a really good game here.
นี่ชิโนล่าลองเปิดมาและ โอ้โห ด็อกบาร์ครับผม แม่จังหวะนี้ครับ เขาเรียกว่าอยู่จุดนัดพบพอดีครับ ลูกนี้
Well, here's the
ชิโนล่าครับ ฉีกออกมาครับ แล้วก็ลองเปิดบอลดูครับ ไม่มีคนแบบเข้ามาชาร์จเลยนะฮะ ด็อกบาร์ขึ้นคนเดียวหนึ่งๆเลยครับผม
It's a great goal.
คือนำไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนนะครับ ในนาทีที่เจ็ดเท่านั้นเองครับ ไปครับ โอ้ มีไมคอนด้วย ฝั่งนี้ ดูเล่ก็ตัวร้อยสิบเอ็ดแน่ๆเลย
Find a teammate. Throw in here.
โอ้ มี มีไมคอนด้วยนะทุกคน อ่า โทนี่โครส ตรงนี้ไม่ผ่านนะ แต่ว่าบอลมันอยู่ตรงกลางอย่างนี้ และเคลียร์ได้ครับผม เคลียร์ไปก่อนนะ ลูกนี้ด็อกบาร์ โอ้โห เยี่ยมครับ พักบอลดี เป็นจังหวะโต้กลับ อ้าว โอ้โห <laughs> ยิงไกลเลย เร็วเกิน ยิงเบาซะด้วยนะครับ อ่ะ บอลยังเป็นของเฟนเดอร์จาคูครับ ลูกนี้ซีดานไหลมาสวยครับ ด็อกบาร์พลิกบอลได้ไหม เอาแล้วซีดานยิงเอง โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับทุกคน ไม่ตรงกรอบครับ
Well, he did have options.
เกือบ อีกนิดเดียว เอาเฮ้ย วิ่งสิ วิ่งสิ วิ่งดิ วิ่งดิ เฮ้ย อย่ามาเสียลูกแบบอย่างนี้นะเว้ย โอ้ เอา โอ้โห เสียววาบ ไม่ค่อยไว้ใจอะไรนะตอนนี้ นาซานี่ตัวดีเลยนะครับ จ่ายบอลชอบจ่ายบอลแปลกๆให้กองหน้าอีกฝั่งหนึ่ง เอาละ ลูกนี้ชิโนล่ากระชากมา และเปิดอีกรอบนึงครับ ติดครับ บอบบี้ชาตันโหม่งสวยครับ ลูกนี้ อุ้ย ไม่ตรงกรอบครับ เป็นตูเล่นะครับ ที่เป็นคนตวัดยิงไปเมื่อกี้ไม่ตรงกรอบนะครับ หาละบอลเป็นของเฟนเดอร์จาโก้อีกรอบครับผม มาหน่อยลูกนี้ โอ้โห ยิงนกตกปลาจริงว่ะ โอ้ อย่างว่าครับยิงสามมันก็ยิงแบบไปแบบนี้แหละนะครับ อ่ะ ถ้าไม่เสียประตูก็โอเคแหละนะครับ ยิงนกตกปลาไม่มีปัญหา ตราบใดที่เรายังนำอยู่ครับ ยิงนกตกปลายังไม่มีปัญหานะ <laughs> แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตามนะครับ ยิงนกตกปลานี่เริ่มมีปัญหาทันทีนะ เอาละลูกนี้ ลูกนี้ตูเล่ครับ โทนี่โค้ด ลูกนี้จิ้มสวยฮะ โอ้โห จังหวะนี้โทนี่โค้ดจ่ายบอลอย่างสวยเลยอะ จ่ายบอลมาให้ที่จูดเบลลิงแฮมครับ ชิปเหนือเหนือมาเลยจังหวะนี้ครับ คิดได้อย่างไร แล้วกองหลังเราก็ไม่ทันซะด้วยนะครับ เบคคินบาวเออร์ครับ วิ่งไปตามไม่ทันฮะ มีการเปลี่ยนตัวสองตัวเลยนะ
So underway again following the goal that made things level.
ไปครับ ซีดาน
Ashley Cole.
ที่แอชลีโค ลินสันฮะ
Toure.
ตูเล่แอชลีโคพลิกมาให้ที่ซีดานครับ
Use of the ball.
สักลูกไหมสักลูกหน่อยอืมไม่ไม่ยิงเองไม่ยิงเองโอ้โห แอสซีอีกแล้วครับผมจากซีดานนะฮะจังหวะนี้ จ่ายสวยมาที่อังเดเปียโรครับ ลูกนี้ไม่ต้องจับเลยนะครับ
Well, here you can see what a good goal this is.
ลูกนี้ครับซีดานไหลมา
And the keeper has no chance.
เบาๆครับผม ซึ่งมันพอดีพอดีกับเท้าซ้ายของอังเดเปียโร
Great strike.
ก็ เข้าไปครับ
Underway as we reflect on the goal that's made it two one.
เสา สองครับผม เบียดเสาเข้าไป นำไปอีกรอบนึงครับที่สองประตูต่อหนึ่งครับแต่อย่าเพิ่งไว้ใจนะผม
On to Toure.
เพราะว่าเกมรับเราไม่เคยไว้ใจอะไรได้เลยนะฮะ เอาละ
Really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened.
ชิลิโค ยังไงดีโอ้ โหแก้อย่างนี้เหรอ นี้หม่งมาครับ ตั้งมาที่ตูเล่กุลิตฮะ
Jude Bellingham.
เอาละไม่มีคนปิดแล้วปิดไหมเอาแล้วกุลิตจังหวะนี้จบไหมกุลิตจบไหมจบไหมจบไหมไม่จบครับกุลิตไม่จบฮะ เอาละลูกนี้ได้ไหมเอ้ย เอาละด็อกบาร์หน่อยเอาหน่อยโอเคครับบอลเป็นของเฟนเดอร์จาคูครับชาวตัน มีเวลาผมปีโล กระชากมาแล้วจ่ายสวยครับมาที่บ๊อบบี้ชาวตันครับตัวนี้โอ้โหจ่ายเปิดติดฮะ
Corner kick.
มีการเปลี่ยนตัวนะครับผมเอายูเซบิโอเข้ามาแทนชิโนล่านะครับ นาทีที่แปดสิบครับเหลือเวลาสิบนาทีครับผม โอ้ยหม่งไม่ดีฮะด็อกบาร์ วันนี้เปิดมาไม่มีใครครับ ห้านาที เก็บบอลดีๆอย่าเสียบอล เก็บดีๆตูเล่เอาละลูกนี้แทงสวยครับ ซีดาน เปิดมาจังหวะนี้แม่ไม่ได้ครับนาทีที่เก้าสิบแล้วหมดแล้วนะ หมดแล้วจาน เฮ้ยไม่หมดว่ะ
Ginola. Well, do they have a goal in the future?
เฮ้ย
They're giving it a go.
เฮ้ยไม่หมดว่ะ
Ronaldo, the sound of the referee's whistle.
โอ้โหบีบหัวใจจัดๆโอ
And it goes down as a
้
victory.
มันเก้านาทีตั้งแต่ครึ่งสนามเลยนะ
And chances, but overall they just about
นี่เลี้ยง มาจนจะเข้ามากรอบเขตโทษนี่โอ้โหเพิ่งเป่าโอ้โหจาน
well-earned
จิตใจอาจารย์ทำด้วยอะไรวะเนี่ย โอ้ยิงหกนะครับเข้ากรอบแค่สองเท่านั้นเองนะครับผม การยิงอาจจะสเปซสปานิดนึงนะ อันในส่วนของอ่า คนที่ได้ Man of the Match ครับเป็นด็อกบาร์นะอันนี้คือด็อกบาร์นะนี่ยิงหนึ่งนะครับผม ซีดานเป็นไงบ้าง เจ็ดจุดสี่ นะครับ โอ้เล่นเล่นไม่ค่อยออกนะแต่แต่คือแต่ก็ชนะอยู่แต่ว่าเล่นไม่ค่อยออกกันนะครับ อ่าเป็น อ่าด็อกบาร์ man of match นะครับผมรองลงมาเป็นอังเดปิโลนะที่ที่ยิงเข้าไปนะครับ แต่ซีดานไม่ใช่ ไม่ใช่แย่นะ เนี่ยจ่ายหก สำเร็จห้านะครับผม แล้วก็มีแอสซิสต์ถึงหนึ่งด้วยนะ มีการยิงไปด้วยมั้งที่หนึ่งครั้งนะครับผม อ่ายิงหนึ่งแต่ว่าไม่ตรงกรอบนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน บอกเลยว่าถ้าใครเป็นสาย manager เนี่ยซีดานเนี่ยเป็น ซี เอ็ม กองกลางอันดับหนึ่งแล้วล่ะ ตอนนี้นะผม ก่อนหน้านี้อาจจะอาจจะเป็นจูดนะครับ ที่เป็นกองกลาง ซี เอ็ม นะครับผม แต่ตอนนี้นะครับผมซีดานนะครับกลับมาทวงบัลลังก์แล้วล่ะนะครับผมถ้าใครเป็นสาย manager นะครับ บอกเลยว่า ถ้าใครต้องการ ซี เอ็ม ต้องเป็นซีดานเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ